สำรวจโลกพุธที่ 17 มีนาคม พบกับเปิดโลกของแมลง
เมื่อ 400 ล้านปีก่อน มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ หรือสำคัญเท่าสัตว์อย่างไดโนเสาร์หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ครองพิภพนั้นอยู่ มันเป็นเพียงแมลงเท่านั้น จากจุดเริ่มต้นจำนวนก็ค่อยทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมีจำนวนที่ชัดเจน แล้วเมื่อมนุษย์ปรากฏตัวขึ้น เราได้ชำระความเป็นป่าภายใต้ความเชื่อที่ว่า เราสามารถตกแต่งและควบคุม และสร้างสถานที่ปลอดภัยจากกองทัพแมลง แต่เราก็ไม่ปลอดภัยซะทีเดียว เพราะแมลงไม่ได้ไปไหนเลย
สำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ Good TV